ต่ายชัชฎาภรณ์ ธนันทา อยู่ในวงการมาประมาณหนึ่งแล้ว เมื่อถูกถามเรื่องมุมมองการแต่งงาน เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เลยความอยากที่จะแต่งงานไปแล้ว เริ่มเฉยแล้ว ไม่ตื่นเต้นกับการใส่ชุดแต่งงานแล้ว เพราะได้ใส่เยอะมากๆในละคร และเจ้าตัวได้ไปงานแต่งของเพื่อนๆหลายๆคนจนรู้สึกว่าการแต่งงานไม่ได้สำคัญ สิ่งสำคัญคือการที่เรามีคนรักดีๆ ที่อยู่ด้วยกันตลอดไปมากกว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เร่งเรื่องแต่ง ส่วนเรื่องลูกตอนนี้ก็เลี้ยงสัตว์แค่4ตัวก็พอแล้ว ตอนนี้เจ้าตัวมีความสุขกับการทำงาน ชีวิตแฮปปี้ และโหยหาการทำงานมากๆ ผลงานตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ แต่ก็ยังรับละครทางช่อง7อยู่ เพราะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะ ตอนนี้ยังรับละครบู๊เรื่อยๆ แต่ก็รับปีละเรื่อง ล่าสุดกับละครปล้นลอยฟ้าที่ถ่ายอยู่ก็ยังไม่ปิดเพราะแต่ละฉากถ่ายยาก
ยังค่ะ ตอนนี้ก็คืออยากทำงานเนาะยังมีละครที่ค้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อยากให้ ทุกๆคนค่ะแฟนๆละครเนาะฝากติดตามผลงานของต่ายด้วยนะคะ ยังมีละครอีกหลายเรื่องให้ติดตามกันค่ะ เพื่อเราแต่งแล้วก็เหมือนเราแต่งแล้ว อุ้ยได้เหรอ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือ ในมุมของต่ายตอนเนี้ยในความรู้สึกนะ มันเลยความอยากไปแล้วว่าทุกคนคือ <laughs> แต่ว่าผู้หญิงหลายๆคนถ้าเกิดมาแบบเลยช่วง 25 เลยเลข 30 มาแล้วก็คงจะเฉยๆกับการแต่งงานหรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนเป็นเหมือนต่ายไหมแต่ว่าสำหรับต่ายอ่ะคือไม่ตื่นเต้นกับการใส่ชุดแต่งงานแล้ว เพราะว่าเราใส่มาเยอะมากในละคร เราใส่ทุกรูปแบบเลย เราแบบเราแต่งมาหมดแล้วทุกรูปแบบในละครแล้วคือเราไม่ตื่นเต้นกับการใส่ชุดแต่งงาน เราไม่ตื่นเต้นกับการใส่ชุดไทย แล้วเราก็ไปงานแต่งงานของเพื่อนๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นงานเช้างานกลางคืนเราก็ฟินเหมือนไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า จริงๆแล้วการแต่งงานก็ไม่ได้สำคัญเนาะสำคัญคือถ้าเรามีคนรักดีๆสักคนเราเก็บเอาไว้กับเราได้ตลอดไปมากกว่าค่ะไม่ค่อยมีค่ะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ต่ายไม่เคยเร่งเรื่องของการแต่งงานเลย เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่จะแบบไม่อยากให้ต่ายแต่งงานด้วยซ้ำเขาบอกว่าหนูก็อยู่ได้นี่ลูกเพื่อนหนูก็มีงานหนูก็มีแบบหนูแต่มีกิจวัตรแบบแต่ชอบกีฬาแต่มีเพื่อนไปดำน้ำอะไรเงี้ยคุณแม่คุณพ่อคือเขาอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาไม่อยากให้เราต้องมานั่งเสียใจคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะมองว่าเวลาถ้าเรามีความรักวันนึงเราอาจจะต้องเสียใจอะไรเงี้ยเขาก็จะห่วงเราเลี้ยงเด็กๆ4ตัวก็พอแล้วค่ะมีเด็กๆตั้ง4ตัวนะ <laughs> ใช่ค่ะยังมีความสุขกับการทำงานมากๆตอนนี้คือโหยหาการทำงานมากเพราะว่าห่างกับการทำงานไปนานมากๆ
ถามว่าดูแลตัวเองยังไง ต่ายเผยว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีม แม้อายุขึ้นเลข4แล้ว แต่พอมาเล่นละครบู๊ก็ยังตีลังกากระโดดตึกได้อยู่ ฟิตจริงๆครับ